ก็จะมีน้องหลายๆคนก็บอกว่าพี่เป็นแอร์มานานแล้วทำไมช่องพี่ถึงไม่ปังไม่ยิง ad โฆษณาเลยไม่ว่าจะเป็น ad โฆษณาอะไรทั้งสิ้นอยากจะลองแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองก่อนนะคะว่าการที่เราจะได้ Subscriber มาเนี่ยมันยากเย็นสักแค่ไหน เห็นไหมคะว่านี่คืออะไร นี่คือ Google AdSense นะคะ ซึ่ง Google AdSense เนี่ยทาง YouTube เขาได้ส่งพินตัวนี้มาให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องทิศทางการทำ YouTube ในปี 2021 นะคะ แล้วพวกเราเนี่ยจะต้องผ่านกฎเกณฑ์อะไรบ้างจาก YouTube เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหมส่วนพี่ปายก็สบายดีตามอัตภาพนะคะ วันนี้นะคะพี่ปายก็ได้ออกมานั่งหน้าบ้านในการอัดวิดีโอคลิปในครั้งนี้นะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยพี่จะมาพูดถึงเรื่องการเริ่มสร้างช่องPaiPaPaiของ YouTube นะคะ อันดับแรกนะคะก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามพี่ปายก็ขอความกรุณากดติดตามกด Subscribe แล้วก็เกิดใครอยากคอมเมนต์อยากจะแชร์ได้เลยนะคะไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเข้าหัวข้อเรื่องกันเลยนะคะว่าทำไมพี่ปายถึงอยากจะ มีช่องPaiPaPaiขึ้นมาแล้วสาเหตุอะไร และอย่างก็คือ กฎของการทำ YouTube เนี่ยมันมีกฎของการทำ YouTube อะไรบ้างแล้วก็การเริ่มสร้างรายได้ค่ะ อันดับแรกนะคะพี่ปายอยากจะบอกทุกคนว่าพี่ปายเป็นคนที่ no name ในโลกโซเชียลออนไลน์ก็คือหมายความว่าใน YouTube เนี่ยพี่ปายไม่เคยสร้างช่องมาก่อนและอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้เราก็เคยมี Facebook มาคือพี่ปายคิดว่าทุกคนก็เคยมี Facebook นะก็มี Facebook อยู่ก็คือเรารู้จักเพื่อนฝูงใน Facebook เท่านั้น สาเหตุที่พี่ปายทำช่องนี้ขึ้นมานะคะก็เพราะว่า หนึ่งเลยก็คือตอนแรกๆก็แบบอยากจะทำเก็บไว้เพื่อเป็นความทรงจำนะเพราะว่าเกิดเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ย เราก็สามารถย้อนกลับมาดูคลิปของเราได้ ในอนาคตใช่ไหมล่ะ ก็คือการให้ความรู้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนพี่ปายทำงานอาชีพ แอร์โฮสเตสมา15ปีนะเพราะว่าพี่ทำมา2สายการบินนะคะก็คืออยากจะแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ให้กับทุกคนแล้วก็อันดับ3ก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเองค่ะก็คือคนเราเหมือนทำแล้วคือเราก็อยากจะได้รับในสิ่งที่ตอบแทนกลับมานะคะก็อย่ามาพูดเลยว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบเงินฉันไม่รักเงินแต่ทุกคนก็ชอบเงินรักเงินนะคะรวมถึงตัวของพี่ปายด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะคะของการทำช่อง พี่ปายเริ่มทำช่องเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมปี 2562 ค่ะคลิปแรกที่ลงนะคะก็จะเป็นคลิปที่ไปเลโอเวอร์ที่อินเดียก็ลงเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2562 เหมือนกันนะคะ ก็นั่นเป็นคลิปแรกนะ พี่ปายใช้ระยะเวลาผ่านกฎของ YouTube นะคะ เราใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ปี 1 สัปดาห์กับ 3 วันค่ะ กฎของ YouTube นะคะ คือง่ายๆเลยก็คือคุณจะต้องมีชั่วโมงดูเนี่ย 4,000 ชั่วโมง แล้วก็คนติดตาม 1,000 คนค่ะ การที่พี่ปายมีคนติดตามแบบ 1,000 คนภายใน 1 ปี 1 สัปดาห์กับ 3 วันนั้นก็คือ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบท้าทายนะ เพราะว่าอันดับแรกเลยคือเราเป็นคนที่แบบไม่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ เราแบบ no name คือเราไม่ใช่แบบว่าเป็นเซเลบหรือเป็นดารา หรือว่าเป็นคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ เราไม่ได้เป็นคนแบบว่าในอยู่แบบประเภทนั้นนะ ก็เลยมันยากสักหน่อยในการที่เราจะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้จักในโลกออนไลน์นะคะ ส่วนข้อ 2 นะคะ การเรียนรู้ของพี่ปายเนี่ยก็พี่ปายเรียนรู้เริ่มต้นจากศูนย์เลยก็คือต้นจากการที่เราไปดูช่อง YouTube ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องของน้องกระแตสเตชันของเสกสรรปั้น YouTube เซียนเป็ดน้องไอซ์ Nice to meet you นะคะ คือการเรียนรู้ของพี่ปายนี่คือเริ่มต้นจากการเรียนรู้จากยูทูบเบอร์คือจุดเริ่มต้นของพี่ปายก็คือเริ่มต้นจากตรงนั้นเองค่ะ เพราะว่าคือเราก็แบบไม่ได้ไปเรียนเข้าคอร์สอะไรทั้งสิ้นเลย ก็คือเรียนทุกอย่างด้วยตัวเองจากศูนย์ ผู้ติดตามของพี่ปายเริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ ก็คือผู้ติดตามเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ก็พี่ปายก็บอกญาติพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เพื่อนฝูงที่ทำงานเอทิฮัดเนี่ยช่วยกันกด Subscribe ว่าแบบเอ้ยฉันทำช่องนะช่วยฉันหน่อย แต่อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย 1,000 คนเนี่ยมันง่ายแต่จริงๆสำหรับพี่ปายมันไม่ง่ายนะคะเพราะว่า 1,000 คนเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่า สมมุติถ้าคุณมีเพื่อนคุณใน Facebook ประมาณ 2-3,000 คน อย่าคิดว่าทุกคนใน Facebook จะมากดติดตามคุณในช่อง YouTube มันไม่ใช่นะคะ อันนี้คือมันอยู่ที่เราว่าเราจะขยันทำคลิปมากน้อยแค่ไหน คลิปเรามีคอนเทนต์มีเนื้อหาสาระที่ดีไหม ว่าจะโดนใจโดนจริตคนหรือเปล่า ว่าจะมีคนติดตามไหมอันนั้นคือมันเป็นสิ่งที่ท้าทาย ส่วนข้อที่ 3 นะคะ คือพี่ปายเนี่ยไม่ยิง ad โฆษณาเลย ไม่ว่าจะเป็น ad โฆษณาอะไรทั้งสิ้นก็คือปกติแล้วใช่ไหมคือคนที่แบบทำ YouTube เนี่ยบางคนเขาก็ยิง ad โฆษณานะ เพื่อให้คนติดตามเนี่ยเยอะขึ้นแล้วก็ยอดวิวเยอะขึ้นแต่สำหรับพี่ปายเนี่ยพี่ปายไม่ได้ยิง ad โฆษณาเลยค่ะ ก็จะมี FC บางท่านนะคะเขาก็แปลกใจเขาก็เคยมาถามพี่ปายว่าพี่ปายทำคลิปมาประมาณ 170 คลิปทำไมช่องพี่ปายมันถึงไม่เด้งขึ้นมาใน YouTube บ้างเลย พี่ปายก็บอกว่าเขาไปว่าก็เป็นเพราะว่าพี่ไม่ได้ยิง ad โฆษณานะคะ ก็คือถ้าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยการยิง ad โฆษณามันก็ดีนะ เพราะว่ามันทำให้คนติดตามเยอะแล้วก็ทำให้ยอด sub เนี่ยเยอะขึ้นยอดวิวเยอะขึ้นแต่สำหรับพี่ปายก็อยากจะลองแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองก่อนนะคะว่าการที่เราจะได้ Subscriber มาเนี่ยมันยากเย็นสักแค่ไหน จริงๆแล้วคือเหมือนพี่ทำเนี่ยคือเราอยากจะแบบตั้งใจทำด้วยตัวเองแล้วก็อยากให้คนอื่นเนี่ยเขาเห็นว่าผลงานที่เราทำเนี่ยมีเนื้อหาสาระเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือคลิปของพี่เนี่ยมันมี หลายคลิปเลยมันมีหลายอย่างในช่องเดียวกันก็เหมือนกับสาระน่ารู้เรื่องเกี่ยวกับคือมันจะมีเรื่องประสบการณ์การเป็นแอร์การทำงานของสายการบินใช่ไหมล่ะแล้วก็มีเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องวัฒนธรรมการกินวัฒนธรรม ของประเพณีของแต่ละชุมชนที่พี่ปายได้ไปเที่ยวใช่ไหมแล้วก็มันมีหลายๆอย่างในช่องพี่ก็เหมือนว่า เป็นเหมือนกับช่องจับฉ่าย <laughs> แต่ก็ถือว่าก็ผลลัพธ์ออกมาดีนะคะเพราะว่าฐานของคนดูพี่เนี่ยมันมีหลายฐานคนดูไหมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องกฎเกณฑ์การผ่าน YouTube นะคะอันดับแรกคุณก็ต้องได้ยอด sub หมายความว่ายอดคนติดตามเนี่ย 1,000 คนก่อนเมื่อได้ครบ 1,000 คนแล้วเนี่ยคือคุณจะต้องครบ 4,000 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงเนี่ยหมายความว่าคนดูมาดูในคลิปของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็ตามแต่ 4,000 ชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณ 240,000 นาทีค่ะเยอะนะคะไม่ใช่ไม่เยอะบางคน ยอด sub ได้แล้วบางคนเนี่ยก็ยอดชั่วโมงดูก็ยังไม่ได้ไอ้ตรงนี้เข้าใจนะคะแต่ก็คืออยากให้ทุกคนพยายามสู้ๆค่ะสู้ๆสู้ๆสู้ หลังจากช่องเราเริ่มสร้างรายได้ใช่ไหมเริ่มสร้างรายได้จาก0ดอลลาร์จนถึง10 US ดอลลาร์ทาง YouTube เขาจะส่งเนี่ยเขาจะส่ง Google AdSense เนี่ยหลังจากที่ช่องเราทำครบ10ดอลลาร์เนี่ยเขาก็จะส่งตัวนี้ PIN ตัวนี้มาให้กับเรานะคะไอ้ตัวนี้ก็คือ PIN นะคะ PIN ตัวนี้ก็คือเป็น PIN ที่เราต้องใช้กับธนาคารในเมืองไทยธนาคารเป็นธนาคารอะไรก็ได้นะคะกสิกรกรุงไทยกรุงเทพหรือธนาคารอะไรก็ได้ค่ะคือเราต้องเอา PIN ในกระดาษแผ่นนี้ไป set up กับ ธนาคารที่เราต้องการให้ทาง YouTube เขาโอนเงินจากต่างประเทศเข้ามาในธนาคารค่ะหลังจากที่เราได้ตัว PIN นี้มาแล้วใช่ไหมคะเมื่อเราได้ทำ10ดอลลาร์แล้วเนี่ยคือ YouTube เขาก็จะไม่โอนเงินให้เราเลยนะก็เราจะต้องทำคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ยอดวิวเราต้องมียอดวิวสะสมไปเรื่อยๆนะคะก็คือถ้าเราทำครบ100เหรียญแล้ว100เหรียญ YouTube เขาก็จะ คิดคำนวณเงินให้พวกเรานะว่าเอ้ยเงินเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ ถ้าทุกคนถามพี่ปายว่าแล้วเขาคิดเงินยังไงอ่ะเขาคำนวณเงินยังไงพี่ปายก็จะบอกว่าพี่ปายไม่ทราบหรอกค่ะเพราะว่าการคิดค่าเงินของ YouTube เนี่ยเขาจะมีค่า ในการคิดคำนวณเงินเนี่ยหลายๆอย่างหลายๆด้านอันนี้เราก็ไม่รับทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็ดีใจถ้าเราได้เงินจาก YouTube ค่ะจริงแล้วอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับทิศทางการทำ YouTube ในปี 2021 นะคะก็บางคนเนี่ยก็ถอดใจแล้วแบบเอ้ยไม่ทำแล้วมันเหนื่อยมันยังไม่ได้แบบยอดติดตามยอดคนดูยอดชั่วโมงดูแต่คืออยากจะบอกทุกคนว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะปายคิดว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งง่ายนะคะที่เรา ได้ในสิ่งนั้นมาโดยง่ายดายแต่คือเราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะคะนี้ก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนได้รับฟังนะคะพี่ปายหวังว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือเพื่อนๆที่อยากจะทำ YouTube นะคะก็คือเราทำ YouTube เราก็แบบเสนอในสิ่งที่แบบเป็นตัวตนของเราเนาะไม่ว่าจะทำช่องอะไรก็ตามแต่ อันนั้นก็เป็นส่วนดีนะคะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าพี่ปายแล้วเงินเนี่ยมันได้เยอะไหมมันได้น้อยไหมเดี๋ยวพี่ปายจะมาเล่า ให้ทุกคนฟังรอบหน้านะคะว่าครั้งต่อไปเนี่ยพี่ปายได้เงินจากตรงนั้นนะเท่าไหร่ได้เงินกี่บาทนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังรอบหน้าเกิดถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ได้นะเกิดถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่ปายก็กรุณากดติดตามช่อง PaiPaPai ด้วยค่ะ ก็พี่ปายคิดว่าก็ช่องนี้ก็มีสาระไม่แพ้กับช่องอื่นๆเลยนะ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้านนะคะ stay home stay safe แล้วก็เกิดถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปข้างนอกนะ ตอนนี้โควิดรอบ 3 มันระบาดอย่างหนักเลย ก็ take care แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสหน้าค่ะ شكرا مع السلامة ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย